เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วที่พระปิยมหาราชทรงวางรากฐานพระราชทานกำเนิดกิจการสำคัญ สร้างคุณูปการให้กับคนไทยมาจวบจนทุกวันนี้
การประปาของประเทศไทยเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ดำเนินผ่านมาเป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยเก้าปีแล้วนะครับนะครับ รากฐานเริ่มต้นเนี่ย เราต้องคิดถึง นะครับปูชนียบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลซึ่งสร้างการประปาของประเทศไทยให้มาถึงทุกวันนี้ คือองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรา ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระอัจฉริยภาพ นะครับมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับใครจะคิดว่าตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดเป็นต้นมาเนี่ยพระองค์ได้คิดถึงการประปาของประเทศไทยการที่จะหาน้ำสะอาดให้กับประชาชนชาวไทยมาถึงทุกวันนี้ การประปาของประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับท่านได้เสด็จประพาสยุโรปนะครับจำนวนสองครั้งท่านไปเห็นความเจริญของชาติบ้านเมืองในประเทศตะวันตก และเมื่อทรงกลับมาสู่ประเทศไทยท่านก็ได้นำแนววิธีความคิดเหล่านี้นะครับมาดำเนินการในประเทศไทยตอนนั้นนะฮะ กรุงเทพมหานครในสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่มีน้ำสะอาดที่ได้รับการบำบัดได้รับการดูแลอย่างแท้จริง นะครับแล้วก็เกิดโรคระบาดเกิดโรคอหิวาตกโรคอะไรต่างๆเกิดขึ้น พระองค์เนี่ยก็ได้มีแนวความคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะทำจัดหาน้ำสะอาดให้กับประชาชนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็เลยได้มีจ้างนักผู้เชี่ยวชาญด้านการประปาของประเทศฝรั่งเศสนะครับมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะจัดหาน้ำสะอาดให้กับประชาชน ในการดำเนินการเรื่องนี้นะครับด้วยพระอัจฉริยภาพนะครับที่ทรงคิดว่าน้ำประปาเนี่ยการประปาเป็นของประชาชนเนี่ย พระองค์ก็เลยได้พัฒนาตั้งแต่เริ่มการจัดหาน้ำดิบตั้งแต่ต้นน้ำนะครับการขุดคลองเพื่อการประปานะครับตั้งแต่จังหวัดปทุมธานีมาถึงกรุงเทพมหานครที่สามเสนเนี่ยนะครับเป็นคลองยาวระยะทางประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรมาถึงสามเสนนะครับเราลองคิดดูสิครับว่าในสมัยนั้นใครจะคิดได้ถึงขนาดนี้นะครับแล้วยังสร้างโรงกรองน้ำสามเสนเกิดขึ้น การตั้งแต่การหาน้ำดิบซึ่งเอาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอาน้ำจากคลองเอาน้ำจากลุ่มน้ำต่างๆมาใช้เป็นการประปาสมัยนั้นนะครับร้อยเก้าปีมาแล้วครับ ในวันนี้การประปาไทยได้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ จากพระอัจฉริยภาพจากพระวิสัยทัศน์ขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้การประปาของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็ได้เติบโตเป็นการประปานครหลวง เป็นการประปาภูมิภาค ได้พัฒนานะครับน้ำประปาเพื่อที่ใช้ประชาชนเนี่ยได้ใช้น้ำสะอาดเพื่อการอุปโภค เพื่อการบริโภคเกิดขึ้น จากการในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าที่พระองค์ทรงคิดจะหาน้ำสะอาดให้ประชาชน วันนี้การประปาได้ก้าวนะครับไปสู่การทำน้ำสะอาดนะครับนะครับเพื่อประชาชน ซึ่งดำเนินตามพระราชดำริของพระองค์ ตั้งแต่ร้อยเก้าปีมาแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เราชาวประปาเนี่ยได้ภาคภูมิใจที่ได้ดำเนินรอยตามพระราชดำริ ได้ดำเนินรอยตามพระอัจฉริยภาพของพระองค์ วันนี้การประปาของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการประปานครหลวง ได้พัฒนาองค์กรตัวเองผลิตน้ำสะอาดให้กับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับถึงนะครับ สองจุดสี่ ล้านครัวเรือน คนไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านคนได้ใช้น้ำสะอาด ได้ใช้น้ำที่มีคุณภาพ การประปาภูมิภาคก็ได้มีการพัฒนาตัวเองทำให้น้ำประปาเนี่ยนะครับเจริญก้าวหน้านะครับ พัฒนาน้ำประปาไปใช้ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดในประเทศไทย รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปัจจุบัน ก็ได้พัฒนาระบบน้ำประปา นะครับให้เกิดขึ้น ซึ่งพระอัจฉริยภาพที่คิดค้นคำว่าการประปาที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้นะครับได้ถ่ายทอดมาสู่คนรุ่นปัจจุบันนะครับทำน้ำประปาได้อย่างมีคุณภาพ ผมเชื่อว่าพระอัจฉริยภาพเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่คนไทยระลึกถึงคุณูปการของพระองค์ ซึ่งทรงทำได้ต่อปวงชนชาวไทย และทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการได้บริโภคน้ำสะอาดทั้งการบริโภคอุปโภคอย่างดีครับ นี่คือสิ่งที่ผมขออนุญาตถ่ายทอด พระอัจฉริยภาพคุณูปการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งส่งผ่านการประปามาถึงประชาชนชาวไทยทุกคนในประเทศไทยครับ